สวัสดีค่ะ พบพอกันชงปะหน้าค่ะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิง ไอหมู เบิงแดดปะนางเสร็จลงคลิปให้เบิงแดดค่ะ เดี๋ยววันนี้ไม่แน่ เดี๋ยวจะเข้าไปในบ้านนะคะ เข้าไปที่บ้านที่บ้านน้องครูค่ะ บ้านบ้านข้างในค่ะ บ้านป้านางเนี่ยค่ะ อันนี้ไอหมู หมู หมูหมูหมู นอนถ่ายอยู่นี่แล้วลูกเด้อ เดี๋ยวคำเด้อ เด้ออ้ายไปนอนลูก บ่ได้ไปใช้ ถอดเสื้อถอดเสื้อถอดเสื้อให้หมู มันฮ้อนถอดเสื้อให้ นอนอยู่ดีเด้อ เด้อ นอนนี่เด้อคำ กินอาหารก็ต้องนั่งเฝ้า นั่งเฝ้าได้ยังสิกินโผดโพลูกชายข่อย เกินไป เอฟ ซี ดุกดิกเยอะแยะเลยนะคะ น้องไม่ได้ผอมค่ะ ใครบอกน้องผอมปะนางอุ้มจนตก อันหลังโกงเลยค่ะ น้องไม่ผอมนะคะ มันเป็นบางมุมกล้อง คือต้องถามคนอยู่นำว่าน้องผอมหรือบ่ผอม นอนคูหลูอยู่บ่มีคำว่าผอมค่ะ ค่ะ เนี่ยแดดร้อนแห้งส่ำใดเนี่ยประมาณสิบโมงกว่าๆนะคะ คือเมื่อกี้ป้านางว่าสิย่างไปหาปู่ค่ะ เดินไปหาปู่นะคะ ว่าปู่กำลังเตรียมการจะเผา ถ่านนะคะ เพราะว่าไอ้ไม้ที่ตัดมานะคะ เราก็จะค่อยๆเฮ็ดนะคะ เครดิต เครดิตของปู่นี่คือ ผ่าน ถ้าป้านางย่างไปนี่คือผ่านค่ะ เพราะว่า อัน อัน คือเป็นคนดี ก็สิ ก็สิคุยกับเราบ่อยๆนะคะ นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่ง เจ้าเผาถ่านเจ้าคือบ่เอิ้นข่อย เดี๋ยวป้านางสิไป อั่น แกล้งแง่เลานะ อืม เจ้าสิเผา เจ้าสิเตรียมการหยัง เจ้าต้องบอกข่อยก่อน บอกข่อยก่อนไผจั่งซี้นะ เรารู้กันนะคะ เรารู้กัน ปู่นี่คือเรา ผูกพันกันมา อั่น ก็คือเอกน่ะ พ่อเอกน่ะนอนอยู่ในอู่นะคะ สมัยน้อยน้อยนะ ป้านางก็ เสาร์อาทิตย์ก็มานานะคะ มานา เพราะว่า ตอนนั้นคือ ก็อยู่กับน้าค่ะ เพราะว่าพ่อเสียนะคะ พ่อเสีย น้าก็คือแม่ของพ่อเอกนะคะ เอ่อ เสาร์อาทิตย์ก็มานา มา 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 กวยน้องค่ะ เอกน่ะนอนอยู่ในอู่ จำภาพได้เบิดอะ เอกนอนอยู่ในอู่ในเถียง ป้านางก็ไปกวยน้องเบิ่งน้องนะคะ อีกดำดำเดะ <laughs> ตอนน้อย ตอนนี้ก็ยังดำอยู่ คือตอนน้อย ๆ แต่เป็นคนบ่ค่อยปาก พ่อเอกนะ แอวบ่ทันเกิดค่ะ บุญแอวบ่ทันเกิด ค่ะ นั่นล่ะ น้าเคียม น้าเคียมหมายถึงย่านะคะ ย่าเลาก็สิเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอิหยังต่างต่าง คือมันเป็นความผูกพันที่เรา เรา เราต้องอยู่กับเลา เพราะว่า อ่า พ่อป้านางเสีย แม่ แม่ป้านางก็ต้องมาอยู่กับยายนะคะ อยู่กับแม่ใหญ่ คือแม่ของพ่อเอกเนี่ยเป็นน้องสาวหล้า ก็เลี้ยง ช่วยกันเลี้ยงยาย เบิ่งยายนะคะ ก็อยู่นำกันมา เพราะว่า ยายนี่ก็สิโตนลูกสาว สิโตนแม่ป้านางนะคะ เพราะว่า ผัวตายตั้งแต่ลูกยังน้อยน้อย เลี้ยงลูกอีกห้าหกคนจั่งซี้นะคะ ก็อุ้มชูกัน ยายก็ให้กำลังใจแม่ป้านางตลอดนะ แม่เล่าให้ฟังว่า ยายบอกว่าเฮ็ดจั่งใดล่ะ คือแบบ พ่อเด็กน้อยคือมาตายจั่งซี้ คือพ่อ เป็นเนื้องอกในสมองค่ะ นั่นแหละค่ะ
มาวิ
แม่ แม่ แม่เล่าให้ฟังนะคะ ก็คือแบบว่า
เอาแนวนะครับผม
อ่า แม่บอกว่า
แต่มาวีทีท่านเดี๋ยวคอยอัปเดตอีกทีครั่บผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับ
แม แม่บอกว่า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน
แม่ ท้อแท้ไง เลาท้อนะคะ เพราะว่า
กดติดตามโฆษณาครับผมกำลังใจเล็กๆน้อยๆ
ข้อยสิอยู่จั่งใด อั่น
สวัสดีครับผม
สิอยู่แบบใดกำลังใจคือบ่มีแท้
เจอกันใหม่คลิปหน้า
คือท้อแท้จั่งซี้นะ ลูกก็ยังน้อยน้อยอยู่จั่งซี้นะคะ แล้วทีเนี้ย ยายก็ให้กำลังใจแม่นะคะ บอกว่าอยู่กันไปแล้ว อยู่กันไปล่ะน้อลูก เลาว่าจั่งซี้นะคะ อยู่กันไปเบิ่งกันไปล่ะ อยู่กับแม่นี่ล่ะ เบิ่งสงสารลูกหลานนะคะ ยายเฒ่า อยู่กันไปเบิ่งกันไปล่ะน้อ อั่น อั่น หมามันยังเลี้ยงลูกมันใหญ่พู้นนะ เราเป็นคนเป็นหยังเราสิเลี้ยงบ่ใหญ่ ยายเฒ่าก็สอน บอกสอน บอกแม่นะ ให้กำลังใจแม่ เพราะว่าแม่ แม่เป็นม่ายตั้งแต่อายุสี่สิบกว่า ก็คือ
อะไรนะ
ยังไม่แก่นะ
ถ้ามันดื้อหลายก็เอาขี้เถ้ายัดปาก ใช่ไหม
แม่เป็นม่ายตั้งแต่อายุสี่สิบกว่า ก็คือพ่อเสียนะคะ พ่อรักษาก็ ใช้เวลารักษาอยู่หลายปีอยู่ค่ะ นะคะ เป็นอะไรนะ เนื้องอก ของสมอง อ่า ก้านสมองก็คือ บ่รู้ก้านสมองอยู่หม้องใด บ่รู้ เป็นเนื้องอกตรงท้ายทอยน่ะค่ะ ท้ายทอยก็คือ เพิ่นถูกเขาตีนะคะ ตีผิดคนน่ะค่ะ นั่งกินข้าวอยู่ เขาตีผิดคน เขา เขารู้ว่าตีผิดแล้วเขาก็แล่นมาไหว้นะ กราบ แล่นมาขอโทษว่า อ้าย อั่น ข้อยขอโทษหลายหลาย ข้อย ข้อยตีผิดคนแบบ คือเพื่อนของพ่อนะคะไปมีเรื่องมา พ่อก็นั่งกินข้าวอยู่ในกลุ่มกับเพื่อน พ่อป้านางขับแท็กซี่อยู่กรุงเทพค่ะ นั่นแหละค่ะ เพราะพ่อไม่ใช่คนอันธพาลนะ พ่อเป็นคนบ่แม่นสำมะเลเทเมานะคะ พ่อไม่กินเหล้านะคะ นี่ค่ะ ก็เรื่องเล่ามันก็ คันได้เว้ามันก็สิยาวจั่งซี้ <laughs> นั่นแหละก็คือความเป็นมานะคะ ก็คือป้านางก็อยู่กับยายใช้ชีวิต เอ่อ อยู่จั่งซี้มาตลอด แม่เป็นม่ายตั้งแต่อายุสี่สิบกว่า ก็คือยังไม่เยอะนะคะ สี่สิบกว่า ก็กลับมาอยู่ พวกป้าวันพวกอิหยังเขาใหญ่เป็นบ่าวเป็นสาวกันเบิด ป้านางน้อยกว่าหมู่นะ ยายก็สงสารเพราะว่าเป็นกำพร้าแต่น้อยจั่งซี้นะ สงสารหลานนะคะ ถ้าเป็นหลานสาวยายก็สิป้านางนี่ล่ะค่ะ สิโตน สิโตนป้านางกว่าหมู่ ถ้าเป็นหลานชายเพิ่นก็เป็นพู้นค่ะ บุญแอวค่ะ <laughs> เป็นหลานชายยายก็รักบุญแอวกว่าหมู่จั่งซี้นะคะ อันนี้ได้เว้าถึงเรื่องบุญแอวอยู่นะคะ ก็คือจั่งซี้ล่ะค่ะ ในบรรดาหลาน หลานสามสิบสี่สิบกว่าคนพ่อใหญ่ ลูกเยอะ ลูกยายก็สิบสองคนนะคะ แต่ว่าเสียไปคนหนึ่งแม่เล่าให้ฟังนะ คือลูกยายทั้งหมดสิบเอ็ดสิบสองคน แต่ว่าก็คือ ทุกคนผิวสีแทนหมด มีแม่ป้านางอะผิวขาวเหลือง เอ้ย ขาวเหลืองกับแม่พ่อเอกค่ะ นาเคียมค่ะ น้องสาวคนสุดท้องเนี่ย นาเคียมเลางามเลยตอนเป็นสาว แล้วเป็นน้องสาวหล่ะ แม่ป้านางค่ะ กินลูกกิน ลูกกินลูกกิน ลูกกิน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  ต้องนั่งเชียร์แบบนี้นะ นั่งเชียร์แบบนี้เลยนะ <laughs> เอามัมมัมมัมเดี๋ยวดีดีมาแล้ว ดีดีมาแล้ว เอากิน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  อีหยังสิต้องมานั่งหยองนั่งเชียร์แบบนี้นะ แสดงว่าอาหารแบบนี้น้องน้องไม่ค่อยชอบนะคะ คือ คือบ่ค่อยกินเนี่ย กินบ่ กินบ่หลายค่ะ แต่ แต่สิมีอีกยี่ห้อหนึ่งที่กินแล้ว แค่เปิดถุงนะ มาดมถุงมาหอม คือเขาจะสัมผัส เขาจะกินอาหารได้ คือจากกลิ่นนะคะ ถ้ากลิ่นใช่เนี่ย ยังไงก็กินมุด กินดุด กินอยู่จั่งซั้นนะคะ นะคะ ฮ้อนแดดแน่นอนมื้อนี้เดี๋ยวแม่จะเอาประตูแง้มลงอีก เดี๋ยวแม่จะไปถ่ายปู่ก่อน ปู่เตรียมเผาถ่านเนาะ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องป้านางนำด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ให้กำลังใจทีมหลังบ้านค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ของหมูน้อยนะ ป้านางตั้งใจอยู่ว่า อ่า วันเกิดป้านางปีนี้ จะทำเสื้อสวยๆให้ เอฟ ซี แจก เอฟ ซี ดีกว่า คือตั้งใจไว้นะ จะเอาเป็นเสื้อลายดุกดิก ลายไอ้หมู ลายดีดี และทีมหลังบ้าน จะทำให้สวยๆให้ เอฟ ซี ได้ใส่ฟรีๆเลยค่ะ เลยเวลาอีกหลายเดือน เดี๋ยวจะถ่ายคลิปนะคะ เก็บตังค์ไว้ทำเสื้อให้ทุกคนนะคะ เป็นที่ระลึกนะคะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะว่าสิใส่ใส่ได้ใส่ได้ เดี๋ยวจะมีตัวอย่าง เดี๋ยวค่อยๆบอกแจ้งรายละเอียดนะคะ ตั้งใจไว้อยากจะตอบแทน เอฟ ซี นะคะ ที่ซอยเลี่ยอย่าง <laughs> อย่าเลี่ย อุ้ย อย่าเลี่ย ทีเนี้ย จะให้จะตอบแทน เอฟ ซี ก็คือทำเสื้อสวยๆให้ เอฟ ซี ได้ใส่นะคะ เป็นที่ระลึก พอลูกชายป้านาง ลูกชายคนใหญ่ค่ะ น้องวุฒินะคะ วุฒิ วุฒิบอกว่าแม่ เสือลายหมาน่ารักอยู่แล้วนะ ทำออกมาสวยๆ ใช้ผ้าดีๆค่ะ เดี๋ยวป้านางจะออกแบบ เดี๋ยวใช้เวลา เรามีเวลาอีกหลายเดือนอยู่เนาะ
อืม
เนาะ เรามีเวลาอีกหลายเดือน เดี๋ยวป้านางจะให้ดูว่าลุงเดียกินข้าวกับอะไร
อกไก่ให้หมู
เออ
ปลาสลิดแดดเดียวที่ว่าเขาฟรีซอ่ะคือมัน
ดูเสื้อ
มันตุตุยังไงไม่รู้เขาไม่ชอบ
เหรอ ดูเสื้อ
ฉันว่าต้องตากแดดใหม่
คือเสื้อจริงๆป้านางให้ ให้เราไปเฮ็ดผ้าขี้ริ้วแล้ว เอาเราไม่ว่ากัน
สวัสดีครับอ๋อพอดีไปต่อปั๊มกับปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์แล้วก็ไปดูพ่อใหญ่เผาถ่านครับผม
เผายัง แกเผายัง
ไม่ไม่แกเอากองฟางถมอยู่แกคอยฟางอยู่คอยเฟืองเฟือง
แกใส่หมวกไหมแกใส่หมวกปะ
หืม
แกใส่หมวกไหม
พ่อใหญ่เหรอบอ
ของแท้ต้องไม่ใส่หมวกใช่ปะ
ของแท้ไม่ใส่หมวกสีทนได้
นี่ค่ะคืออกไก่ของไอ้หมู ลุงเดียเอามากินก่อน เฮ้ย อย่าบอกนะมากินอันใหม่ที่ฉันต้มเมื่อเช้า
ใช่
อะไรวะ ฉันเก็บไว้ให้หมูน้อยนะ
ขอฉันทอดปลาสลิดให้เธอสามตัวแต่ฉันกินไปคำหนึ่งฉันว่ามันตุตุฉันไม่ชอบ
อ่ะ ปลาสลิมก็ต้องตุตุหมูหมู หมู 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 มึงเสือนะคะ
อืม
คือคือเราไม่ต้องไปสนใจเรื่องเรื่องเสื้อเรื่องอะไรมันเป็น
แล้วจะมาต่อ
ของ ไม่มันเป็นของนอกกาย คือเขา
คุณตันน่ะใส่ยิ่งกว่านี้อีก
หยุด คือ
คุณตันอิชิตันน่ะ
หยุด ฟังฉันพูด ก็คือป้านางว่า อัน อืม คือป้านางว่า อัน สรุปคือเธอจะใส่เสื้อตัว คือฉันให้เธอ ข้อยให้เจ้าเฮ็ดผ้าขี้ริ้ว เจ้าบ่เฮ็ดแม่นบ่
อืม อืม
เพราะ เพราะหยังเจ้าคือบ่เฮ็ด เพราะฉะนั้น ถ้าเจ้าบ่ใส่เจ้า ถ้าเจ้าบ่เฮ็ดผ้าขี้ริ้ว เจ้าต้องใส่แบบนี้ไปตลอด
อืม
เราก็จะไม่ซื้อใหม่ เราเราจะไม่ว่ากันนะคะ เรื่องแบบเนี้ย เราไม่ว่ากัน <laughs> เอฟ ซี ไม่ต้องซีเรียสค่ะ ของนอกกายเราไม่ต้องไปสนใจรูปลักษณ์ภายนอก โอเค เขาอยากใส่คือสไตล์ใครสไตล์มันเราไม่ว่ากัน เราบ่ว่ากันเราบ่ว่ากัน
ที่เวลา เวลาฝรั่งเดินหนุ่งกางเกงขาสั้นตัวเดียวใส่รองเท้าแตะทำไมดูหล่อดูเท่วะพอเป็นเราซึ่ง
เออเออโอเค ฉัน
โอ้อนาถาโอ้โห
ฉันบ่ว่า ฉันบ่ว่า เธออยากใส่เธอก็ใส่ไป มันเป็นที่มันไม่ได้สำคัญแค่ตรง ภายนอกไง
อืม
เราไม่ซีเรียสเรื่องนั้น ใครอยากมองไงช่าง เออ ดี
อืม
บ่ต้องเสียเงินซื้อใหม่ โอเคบ่ เดี๋ยวฉัน เมื่อกี้ฉันเห็นเฮียช้างมา เฮ้ย ฉันเห็นแวบๆนั่นไงนั่นไง
นู่นเมียคุยกับเมียพักแล้วอะไร
นั่นไง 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 แวบๆศรีสะเกษสร้างบ้าน แวบๆย่างหนีไป <laughs> เห็นกล้องแล้วย่างหนี โอ้นิสัยไอ้สาง
อืม
โอเค โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะ เนาะ
จะไปจีรังอะไรกับเสื้อ
เออ โอเค รู้เรื่อง
ร่างกาย ร่างกายยังไม่ใช่ของเราเลย
บ่ต้องบวช สรุปบ่ต้องบวช
อืม
โอเค รู้เรื่อง
โอเคสวัสดีครับผมกินข้าวครับ
อืมโอเค
แอบขโมยอกไก่
แต่ฉันกินไม่ได้นะไอ้
น้องหมูลูกหมู
กินข้าวกับบักแตงโม กินข้าวกับบักม่วงมีแต่ผู้เฒ่า
<laughs>
สรุปมีแต่ผู้เฒ่ากินสำหรับฉัน โอเคสำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะ
ปอก็จินนะปอก็จินนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็
นะปอก็จินนะ
อ่าซอยเบิ่งโฆษณาให้
นะ นุ่นก็นองเต็มถ้วย
ทีมหลังบ้านนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ วันนี้ป้านางจะตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยนะคะ สัญญาค่ะ แล้วก็
อืม
กินกินข้าวกับผลไม้กับกล้วยกับ บักแตงโมกับบักนัดนี่มีแต่ผู้เฒ่า
อายุยืนก็บอก
<laughs>
ใช่ไหม
มีแต่ผู้เฒ่า คือ ป้านางบ่ทันกินค่ะบ่ทันกินข้าวบ่ทันรู้ว่าสิกินกับหยัง คือกินข้าวไม่ค่อยเป็นเวลา แล้วก็ไม่ไม่ซีเรียสกับเรื่อง กินน่ะค่ะ
แล้วจะมาจ่อทำไมนะโอ้ยมาตายเขา
กินหยังก็ได้คือฉันอยากให้เขาเห็นสภาพแก
อืม
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ช่วยดูย้อนหลังแล้วก็ไม่ข้ามโฆษณาให้ เดี๋ยวจะทำเสื้อสวยๆ เรามีเวลาอีกหลายเดือน จะทำแจก เอฟ ซี ของช่องป้านางนะคะ ทีมหลังบ้าน
อืม
ทำสวยๆ ก็สวยแล้วก็มีคุณภาพ ไม่ใช่ว่าแจกฟรีจะต้องทำแบบนั้น
บ่าวโทนอยู่ด้านหลังไหมเหรอ
คือสามารถใส่ไปไหนมาไหนได้นะคะเดี๋ยวป้านางใส่
อยู่ที่ พระตายอ่ะ
วันเกิดป้านางนะคะ
นู่นนู่นนู่น
ลุงเดียด้วยเพราะลุงเดียก็เกิดใกล้กันเดี๋ยวจะหุ้นกันค่ะทำเสื้อสวยๆ
เฮียช้างมาไง เอาเอาเงี้ยครับมาเลยผมไปแล้วเนี่ย
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ